สวัสดีค่ะ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของอาจารย์หญิงมด Channel นะคะ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์นะคะ อย่าลืม subscribe ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์หญิงมดนะคะ ไปค่ะ เราไปฟังกันเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็จะมาดูกันค่ะว่าชาวราศีพฤษภนะคะ ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า พฤษภาคมถึง สิบสี่ มิถุนายนนะคะ ประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ และอาจารย์ก็ขอเป็นตัวแทนนะคะ ในการเลือกไพ่ในครั้งนี้ค่ะ ให้กับชาวราศีพฤษภค่ะ สำหรับคลิปนี้อาจารย์ก็ได้ไพ่ใหม่มานะคะ ชื่อไพ่โชคดีมีสุข เราจะมาลองใช้งานกันเลยค่ะ ชีวิตโดยรวมในเดือนนี้นะคะ การพยายามที่จะเข้าถึงสิ่งต่างๆรอบตัวเพื่อทำความเข้าใจนะคะ ที่จะรับรู้จิตใจตัวเองแล้วก็คนรอบตัว ด้วยการเข้าไปสัมผัสเพื่อทำความเข้าใจด้วยตัวของเราเอง จะเป็นผลทำให้ชีวิตในเดือนนี้เนี่ยดำเนินไปได้ด้วยดีนะ อย่างปลอดภัยด้วย เหมือนมีบางสิ่งบางอย่างคอยดูแลคุ้มกันตัวคุณ เพราะฉะนั้นในเดือนนี้อาจารย์รู้สึกว่าการแสดงออกด้วยการคิดดีและกระทำดี มีความเห็นอกเห็นใจเพื่อนมนุษย์นะคะ แล้วก็เห็นใจตัวเองด้วยมากกว่าที่จะรังเกียจหรือมีอคติต่อคนรอบตัวนะคะ เราก็ยอมรับกับสิ่งรอบข้างที่มีการเปลี่ยนแปลง ยอมรับกับความจริงนะคะ จะทำให้ชีวิตของคุณอยู่รอดปลอดภัยด้วยพลังความดีของคุณนั่นเองค่ะ ในด้านของการงานนะคะ สำหรับพนักงานบริษัททั่วไป เป็นช่วงที่ต้องระวังว่าการทำงานจะเกิดปัญหาความเสียหายเกิดขึ้น จากความไม่ประมาทที่ไม่ได้รู้จักระมัดระวังตัวเองให้ดีพอ หรือจากปัญหาส่วนตัวนะคะ ที่เกิดขึ้นจากการทำงาน ดังนั้นในช่วงนี้คุณต้องรู้จักที่จะปรับตัวนะคะ ให้เข้ากับสิ่งแวดล้อมให้ได้นะคะ และไปโฟกัสให้กับการเอาใจใส่ในการที่จะดูแลจัดการการทำงานในหน้าที่ของเราเนี่ยให้เต็มที่ และเป็นไปได้ในช่วงนี้ก็ควรหลีกเลี่ยงนะคะ การมีปัญหาหรือว่ามีปากเสียงกับคนรอบข้างหรือว่าเพื่อนร่วมงานด้วย เพราะมีโอกาสที่จะส่งผลเสียต่อการทำงานของเราได้ รวมถึงการติดต่อก็จะเป็นไปได้ไม่ราบรื่นที่ดี ดังนั้นการมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี ที่จะมีน้ำใจให้กับการช่วยเหลือเกื้อกูลต่อเพื่อนร่วมงานหรือคนรอบข้าง รวมถึงการดูแลเอาใจใส่ลูกค้าด้วย ก็จะทำให้การทำงานในเดือนนี้ของคุณเนี่ยดำเนินไปอย่างราบรื่นด้วยดีได้นะคะ และเป็นช่วงที่คุณจะมีโอกาสดีๆเข้ามาในเรื่องของหน้าที่การทำงานที่จะดีขึ้นในอนาคตด้วยค่ะ ส่วนคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ ธุรกิจเป็นไปได้ด้วยความลำบากนะช่วงนี้คุณจะเจอกับอุปสรรคทำให้ธุรกิจเนี่ยเกิดปัญหาความเสียหาย ส่วนหนึ่งก็มาจากปัญหาทางธุรกิจคู่แข่งและจากสถานการณ์ปัญหาทางเศรษฐกิจที่ดูจะย่ำแย่ในช่วงนี้ด้วยนะคะ เกิดเป็นอุปสรรคให้ธุรกิจเนี่ยดำเนินไปอย่างยากลำบากมีการเสียหายทางรายได้เกิดขึ้น กำไรก็หดหาย ยอดก็ตกด้วยนะคะ จากความประมาทที่คุณอาจจะไม่ได้ safety นะคะ ที่จะดูแลผลประโยชน์ตัวเองให้ดีด้วยนะคะ ด้วยความระวัง ดังนั้นนะคะ การทำธุรกิจในเดือนนี้ไม่ควรประมาท ต้องระมัดระวังให้มาก ที่จะไม่มองข้ามนะคะ ในการดูแลธุรกิจให้ดี ด้วยความเอาใจใส่นะคะ ให้กับธุรกิจของเราจะทำอะไรเนี่ยต้องตัดสินใจนะคะ คิดไตร่ตรองอย่างรอบคอบ และมีการวางแผนการทำธุรกิจนะคะ ให้ดีอย่างมีระบบที่รัดกุมด้วย พยายามหลีกเลี่ยงการทำอะไรที่มันจะมีความเสี่ยงนะคะ ส่งผลให้ธุรกิจของคุณเนี่ยเกิดความเสียหายด้วยนะคะ ช่วงนี้ แล้วธุรกิจของคุณในเดือนนี้ก็จะราบรื่นไปได้ด้วยดีได้ โอกาสที่มันจะเกิดปัญหาความเสียหายเกิดขึ้นก็จะไม่มีค่ะในด้านของการเงินยังพอมีให้คุณเนี่ยได้ให้กินให้ใช้นะคะ อยู่อย่างไม่ลำบาก จากการที่เราเก็บออมนะคะ มาจากการทำงาน แต่ก็ดูจะมีเรื่องเข้ามาเนี่ยให้คุณต้องจ่ายที่จะเป็นในเรื่องของสุขภาพของตัวเอง แล้วก็คนในครอบครัว และการลงทุนนะคะ เพื่อพัฒนาเนี่ยปรับให้มันดูดียิ่งขึ้น ระวังนะคะในช่วงนี้เนี่ยมีโอกาสโดนหลอกโดนโกง หรือว่าโดนขโมยของ และการไว้ใจเชื่อใจคนง่าย ขาดการระวังตัวที่ดีอย่างรอบคอบ ก็จะทำให้คุณมีโอกาสกลายเป็นเหยื่อนะคะ ให้กับพวกมิจฉาชีพเข้ามาแบบเนียนๆนะ หลอกให้ต้องสูญเงินได้ในช่วงนี้ ดังนั้นการเงินในเดือนนี้นะคะ แนะนำว่าต้องใช้จ่ายอย่างไม่ประมาท จะใช้จ่ายอะไรเนี่ยต้องคิดให้ดี อย่าใช้จ่ายตามอารมณ์หรือเพราะความอยาก เป็นเดือนที่ต้องมีการควบคุมดูแลการใช้จ่ายให้ดีอย่างรัดกุมแล้วก็จริงจังนะคะ แล้วการเงินในเดือนนี้ก็จะดีขึ้นได้ค่ะ การอยู่อย่างพอเพียงนะคะ ที่จะใช้จ่ายเท่าที่จำเป็นจะเป็นผลที่ดีต่อการเงินของคุณในอนาคตนะคะ ต่อมานะคะเรามาดูในเรื่องความรักกันบ้างค่ะ เริ่มจากคนโสดกันก่อนเลยนะคะ ความรักยังเป็นเดือนที่ยังต้องดูให้ดีๆ เพราะคุณมีโอกาสจะเจอความรักที่ไม่ดีนะคะ ในเดือนนี้ ดูจะเป็นความรักที่จะมองถึงประโยชน์ส่วนตัวมากกว่าที่จะเข้ามาด้วยความรักอย่างจริงใจนะคะ ดังนั้นหากจะมีความรักในเดือนนี้ ก็แนะนำให้ดูใจกันไปก่อนนะคะ ที่จะเรียนรู้ศึกษา นิสัยใจคอของกันและกันไปก่อนที่จะ เอ่อ ให้ใจเขาสบถนะคะ อาจจะต้องใช้เวลากับความรักของตัวเองให้มากหน่อยถ้ามีเข้ามานะคะ อย่าเพิ่งไปทุ่มเทหรือว่าคาดหวังจะดีที่สุดสำหรับคุณในช่วงนี้นะคะ เป็นเดือนที่ยังไม่เจอคนที่ใช่ หรือดีจริงๆสำหรับคุณนะ แต่มีโอกาสสูงนะคะที่คุณเนี่ยจะเจอคนไม่จริงใจเข้ามาแบบเนียนๆเพื่อมาหลอกคุณมากกว่านะคะในช่วงนี้ เพราะฉะนั้นก็อยากให้ดูกันให้นานๆนะคะ ส่วนคนที่มีคู่หรือมีแฟนแล้วความรักในเดือนนี้เป็นเดือนที่จะเจอกับปัญหา เพราะความไม่เข้าใจกันนะคะ ในเรื่องของความคิดความต้องการที่มันค่อนข้างต่างกันนะคะ และการมองข้ามที่จะนึกถึงความรู้สึกของกันและกันที่จะเคารพให้เกียรติกันทำให้คุณรู้สึกไม่ค่อยมีความสุขกับความรักในเดือนนี้ของตัวเองสักเท่าไหร่นัก มีแต่เรื่องเข้ามาให้คิดจนปวดหัวแนะนำว่าในเดือนนี้คุณต้องดูแลนะคะความรักด้วยการมองหากิจกรรมนะคะ หรือว่าเอ่อหาอะไรทำร่วมกันนะคะในช่วงนี้ให้มากๆหน่อยนะคะ บางครั้งการหาเวลาให้กับความรักตัวเองนะคะ มันก็จะทำให้ความรักของคุณเนี่ยในช่วงนี้มันผ่อนคลายมากขึ้น อะไรที่มันเครียด อะไรที่มันมีเรื่องหงุดหงิด รู้- รู้สึกไม่สบายใจเนี่ย มันก็จะเบาลง แล้วมันก็จะค่อยๆดีขึ้นนะคะ ก็จะช่วยความรักในเดือนนี้มันราบรื่นไปได้ด้วยดีนะคะ อย่างมีความสุข ระวังนะคะ ช่วงนี้จะมีปัญหาจากเรื่องเล็กๆให้ต้องทะเลาะกัน ซึ่งมาจากความลังเลและความไม่เด็ดขาดของคุณในการตัดสินใจ หรือที่จะเลือกหาบางสิ่ง หรือทำบางอย่างที่มันต้องดีที่สุดอะและเป็นที่น่าพึงพอใจแก่คนรัก จะทำให้ความรักของคุณในช่วงนี้เกิดปัญหาจนต้องทะเลาะกันได้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าลังเลนะคะ คุณต้องเชื่อมั่นในตัวเองให้มากๆ อาจารย์มองว่าถ้าคนมันรักเรานะ ไม่ว่าเราจะเลือกอะไร จะทำสิ่งไหน แล้วเลือกอะไรให้เขานะคะ จะดีหรือไม่ดีเนี่ย ถ้าเขารักเรายังไงเนี่ย เขาก็รักเลือกอะไร เขาก็ชอบไปหมดแหละค่ะ เพราะฉะนั้นนะตัดสินใจไปเถอะไม่ต้องลังเล ทุกอย่างที่คุณเลือกนะคะ ยังไงก็ดีที่สุดอยู่แล้วนะ ต่อมานะคะ ในเรื่องของสุขภาพบ้างในเรื่องของสุขภาพนะคะ เดือนนี้ก็อยากให้ระวังเช่นกัน เพราะเป็นเดือนที่มีโอกาสจะมีปัญหาในเรื่องของสุขภาพการเจ็บป่วยเข้ามา เพราะฉะนั้นนะคะ ช่วงนี้ก็อยากให้ดูแลตัวเองให้ดีเป็นพิเศษนะ พักผ่อนเยอะๆ แล้วก็อย่าเครียดด้วยนะคะ หาเวลาผ่อนคลายบ้าง แล้วสุขภาพของคุณก็จะดีขึ้นได้ในช่วงนี้นะ ในด้านของอุบัติเหตุก็เช่นกันนะคะ อาจารย์ก็อยากย้ำเตือน ไม่อยากให้ประมาทนะคะ ช่วงนี้ใช้รถนะคะ หรือว่าใช้ถนนเนี่ย เดินทางไปไหนเนี่ยก็ต้องระมัดระวังนะคะ ตรวจเช็คในเรื่องของระบบการใช้งานนะคะ ของรถให้ดีให้เรียบร้อยซะก่อนนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้นในช่วงนี้ค่ะ และที่สำคัญนะคะ อย่าประมาทนะคะ มีสติในทุกๆครั้งนะคะ ที่ใช้รถใช้ถนนค่ะ และหากผิดพลาดประการใดนะคะ หรือว่าไม่เป็นที่พอใจกับทุกๆคนเนี่ย อาจารย์ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ